เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจว่าปาฏิหาริย์คืออะไร ในครอบครัวที่ยากจนแห่งหนึ่ง เด็กน้อยวัยแปดขวบ เธอเพิ่งได้รับรู้ว่าแม่ของเธอกำลังป่วยหนัก และหนทางเดียวที่จะช่วยแม่ของเธอได้ก็คือการผ่าตัด แต่การผ่าตัดนั้นจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากๆ พ่อพูดเบาๆกับแม่ที่กำลังน้ำตานองหน้าว่า ในตอนเนี้ยคงมีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละที่จะช่วยแม่ได้ เด็กน้อยได้ยินดังนั้น เธอวิ่งตรงขึ้นไปที่ห้องนอนของเธอ พร้อมกับหยิบกระปุกหมูออมสินแล้วก็ทุบมันจนแตก หลังจากที่รวบรวมเศษตังค์เข้ากระเป๋าแล้ว เธอก็รีบวิ่งออกไปยังนอกบ้าน และทุกๆ ครั้งที่เธอผ่านร้านขายยา เธอจะวิ่งตรงเข้าร้านขายยาทันที เธอจะพูดประโยคเดียวกันว่า หนูขอมาซื้อปาฏิหาริย์หน่อยค่ะ และแน่นอนครับ ทุกๆร้านก็จะงงมากๆ ก่อนที่จะคิดว่ามันเป็นมุกเล่นของเด็ก แล้วก็เมินเธอก่อนที่จะคุยกับลูกค้าท่านอื่น จนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินครับ เธอวิ่งมาถึงร้านขายยาอีกร้านหนึ่ง คราวนี้เมื่อเธอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ขายยา เธอก็เอาเศษเหรียญทั้งหมดออกมากองหน้าเคาน์เตอร์ หนูขอซื้อปาฏิหาริย์หน่อยค่ะ หนูพร้อมจ่ายด้วยเงินทั้งหมดที่หนูเก็บมาเลย แต่ร้านขายยาร้านนี้ก็ไม่ต่างจากร้านอื่นครับ งงครับ เออเราขายยาแต่เราคง